มาต้อเพิ่อมรา์รงงานป้าเอาพี่ดีเนียมนาเอาเลยมันบอลก็ถอดตตาหันอนต่ตาจ้องต้องจางอีอย่าคิด่เดรอารวังคอันนี้ิไมต่อไม่ต่อ่นเยอะไม่ต่อม่ดเอยก้อเอาดีไข่ออนนนอเรื่องมโนราหร่งงานย่าง่ีนั่นแีก็อยู่ต่ำแน่ ดินงซีฮะด่กันดูม um ี่อ่อนล้าคืออะไรอ่าเนอาบว์าเสรอ่อเอาบาอรคือสุดพังานไหบมสวัสดีค่ะบร วถงคงรมี่มันต้องกัดกับข่ายเกงมันต้องอกเส้นกับขาสูงเาออกาารยมอสดีแหละไม่เห็นพุงเลยมอสสุดลำเพลินนี่แหละใครลูกเอาของมันเป็นยาสพตกเ่าอัมเปลาอันข มึงใส่ลปยปิดแล้วมันก็ไมอใช่อีพีถ้าเอาั้งนี่กละให้สนุกเอางั้นเช้าวันเกิดก็ยังดีดีการแสดงสุกแน่เพื่นไฟจะไล่จอดหายแล้ว nó phơi cho ôi no leo, nhân phải, nhân phải nhân kiểu, phơi đẹp. <laughs>